สามชอ Family
ไปนะ เดี๋ยวเราไปปล่อยนะ เดี๋ยวเราไปว่ายน้ำนะ
วันนี้ไปซื้อปลามาที่ตลาด เป็นลูกปลาดุกสิบแปดตัว
โอ้โห
อืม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  ตักน้ำใส่หน่อย
พอละ
โอเคปะ เทใส่เลย
โอ้ยรถตู
ชิโน่จ้า
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ่ามาเร็วนั่งลง พี่นะพี่นะ
อย่าน้องไม่รู้เรื่องลูก
พัชเชวะโข
แม่ใส่อะไร
ตะวัง
มันหยดในห้องนี้
ตระมานะรูโป มะตังอมิตาปุนะอัคคะเหสุงสุโขหิลุทโธหิภุมมา สมาคะโม อัสสะสะนัง โพชะปุนตานังคัจฉะ ข้าพระเจ้านายนพดลเสริฐกุล และครอบครัว ขอปล่อยท่านทั้งหลายเหล่านี้ ให้เป็นอิสรภาพ ข้าพเจ้าให้ชีวิตแก่ท่านทั้งหลายเหล่านี้ ข้าพเจ้าได้ให้ความเป็นอิสระแก่ท่านทั้งหลายเหล่านี้ ทั้งหลายเหล่านั้น จงเป็นผู้พ้นความทุกข์เดือดร้อนทั้งปวง และจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ
ครับ
อ้าว เด็กๆ
เห็นปลาไหม
ลงมานี่ครับ ลงมาข้างล่าง อย่า อย่าอยู่อย่างนี้ อ่า เรามาช่วยกันจับ เราจะปล่อยเขาแล้วนะ พี่นะระวังนะพี่นะอันนี้สองสามไปแล้วนะ
ไปเลย
อุ้ย
กระโดดจริงนะเรา
คุณอา ไป ไปแล้วนะ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมด
น้ำกระเด็นเข้าตา
ไปแล้ว หมดแล้วครับ ไป
แล้วก็ โอเก็ตแหละ
วัดพรหมรังสี
ผมรักใส่ โอเคสีเท้า จะลอยซื้อเป็นลูกที่รักกัน แต่หอติด
วันนี้เราจะมาทำความสะอาด
โคตรใหญ่เลยนี่ไงที่เราเคยมาเนี่ยโอ้
วัดพรหมรังษีนะคะ
โหใหญ่ถอดรองเท้าไหม
เดี๋ยวรอป๊าก่อนลูก
ถอดตรงไหนอะลานวัด เฮ้ยรองเท้าที่เขาอยู่ไหนลูก
ทุกครับก่อนครับชิโน่
ครับ
ทุกครับหมอทุกครับ
ทุกครับ
เอากดโทรหาพี่ตั้มนะ
ครับครับครับ
คือ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ไปเอาพ่อ
นะนะเอาไว้ตรงนี้ก่อน
ลองไปก่อนนะเดี๋ยวโกย
เดี๋ยวหาที่ที่โกยมาโกย
นี่นี่นี่ป้องกันตาได้นะทุกคน ตีแม้มันมีประโยชน์มากเลยนะทุกคน สามารถ
หลบครับลูก อ่า
อืม กวาดต่อเข้าไปเลย
เดี๋ยวพี่นะกวาดไปก่อนนะเดี๋ยวป้าไปที่ตักขยะมาแป๊บหนึ่ง
โอเค
อย่าจับเซ่
กวาดกองรวมไว้ลูก กวาดกองรวมไว้ อืม เดี๋ยวเราค่อยไปไล่กวาดฝั่งนู้นด้วย
มาต้องตรงนั้น น้ำมันเดียวถึงเลย
นะ
เที่ยวนี้นะ เอาสีฟ้า เอาไปขอได้ไหม
มานี่มานี่มานี่ ไม่มีถังอ่ะ ถังใส่น้ำอ่ะ
ถูไล่จากข้างในออกไปลูก ถูเลย
มันไม่เกี่ยวกับ
ถูถอยหลังชนะ เริ่มจากตรงนี้ครับ
แจ็คอะ
เริ่มจากตรงนี้
พี่ชื่อแจ็คนะเอางี้ก่อน
นี่ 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 โชกุน
เออพี่
เออ แล้วก็ถอยหลังไปเรื่อยๆ โอเค
อืม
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 ตกปรกจ้ะ
ดูแล้วว่าไม่มี ก็ตอบว่าไม่มีเนี่ย
โอ้ยเหนื่อยปวด
ชนะพอแล้ว อย่ามาไล่อีก
ป้าจำไม่ได้
ไม่ทำความสะอาดตัวหน่อยไหม
สะอาดแล้ว สาธุ สาธุ สาธุ
ทำให้แฟนแต่อันนี้ประกันหมดก่อน ทำประกันหมดก่อนแล้วติดโควิดว่า ป๊าป๊ามาแล้วลูก โอ้